พบกับรายการ Funny Gaming Channel วันนี้ก็จะมารีวิว Add-on กัน โอเค Add-on นี้ก็เป็น Add-on Wither คลิปนี้ก็น่าจะประมาณสักหนึ่งนาทีกว่า เหมือนเดิม
เอามาเอามาลองหน่อย
Add-on นี้คือ Add-on Wither ร่างสอง ถ้าเสียง Add-on ก็ขออภัยกันด้วย โอเคมาดูกันชมหน้าของ Wither ร่างสองจะเป็นยังไง นี่ไง อย่างนี้ มีแขนที่ยาว แล้วก็อะไรอะ คือมันอะเดี๋ยวก็จะระเบิดใช่ไหมเนี่ยยังไงมาละ เหมือนมันจะพ่นหัวอะไรออกมา หัว Wither ออกมา โหดนะเนี่ย โอเคไม่มันก็มีหลายอย่างเหมือนกัน ลองเช่นอันนี้ เบคอน เป็นสีม่วงสีก็แปลกแปลกไป อ้าว <coughs> โอเค เหมือนเดิมอ่ะคลิปนี้หนึ่งนาทีกว่า เอ้ย แล้วก็โอ้ก็ถือว่าสุดยอดเหมือนกัน แล้วมีอย่างหนึ่งอู้ฟ้าเป็นสีดำเลยเหรอ แล้วก็มี อย่างหนึ่งคือ ที เอ็น ที ของมัน โอเค เดี๋ยวจะลองฆ่า Wither เห็นว่าจะมีร่างตอนเลือดมันเหลือน้อย โอเค เดี๋ยวตัดคลิปก่อน โอเค มากันแล้ว ก็มาแล้ว ร่างของมันที่เลือดใกล้จะหมดไปแล้ว ก็สุดยอดเหมือนกันนะโอ้ดูมันจะโหดกว่าเดิม โอเค เดี๋ยวแป๊บ อืม ก็เป็นสีแดงคล้ายๆเลือด แขนมันก็เปลี่ยนไปดู ดูพลังทำลายล้างของมันดิเดี๋ยว ก็จะฆ่ามันได้ก็นานเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวให้มันเป็นร่างอย่างเงี้ย โอเค คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ไปกันจะได้ทางการทำคลิปต่อไปกันด้วยเนาะ โอเค แล้วเจอกันใหม่ ไปละ บาย